ค่ะ
ผมหิวละ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อชอบกินเนื้อชอบกินเนื้อตุ๋น
เนื้อ เนื้อตุ๋นเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยค่ะเพราะว่า
อื ม มันจะมีที่ไหนอร่อยกว่าร้านหน้าช่อง7ของเราอีกละฮะ
<laughs> แต่ละที่มันก็มีความอร่อยหรือว่ามีทีเด็ดที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ อืม ร้านในตำนานน่ะนึกออกไหม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่ะกินแต่ที่ร้านเดิมๆบางทีมันก็อาจจะคุ้นเคยคุ้นชินคุณต้องไปลองรสชาติใหม่ๆบ้าง
เออ อืม เอาจริงอันนี้จริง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 
นะคะไปเปลี่ยนมันอาจจะแบบโอ้อันนี้ก็อร่อยหรือว่ามันก็จะมีทีเด็ดที่ไม่เหมือนกันอย่างร้านนี้เนี่ยเนื้อเขาดีอยู่แล้วแต่ทีเด็ดของเขาคือน้ำซุปด้วย
อืม เออ เออ ครับ
แล้วก็ตัวน้ำจิ้มของเขาเพราะว่าเขาเป็นสูตรพริกไทยดำค่ะ
หืม
เดี๋ยวจะให้ดูมันสามารถเอาไปผสมตรงน้ำจิ้มก็ได้หรือว่าไปผสมเพิ่มความเผ็ดเพิ่มความนัวกับน้ำซุปก็ได้
อืม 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 อ๋อ
นะคะวันนี้จะพาไปกินเป็นร้านเนื้อตุ๋นน้ำแดงสูตรน้ำจิ้มพริกไทยดำค่ะ
เออ
เอาใจสายเนื้อกันเลยนะคะ
กับ
ร้านนี้ที่ดิฉันชอบเพราะว่าเขามีเนื้อโกเบด้วยมันไม่ได้มีบ่อยๆนะเนื้อโกเบอะ
ฮะ
เนื้อโกเบไม่ได้หมายถึงเนื้อโกที่มาจากโกเบประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เออ อ่า
เป็นเนื้อส่วนของ ติดชายโครง
อืม
ที่มันจะมีความนุ่มอร่อยและเขาชอบเรียกติดปากกันว่าเนื้อโกเบ ซึ่งมันมีน้อย
แต่ก็เลี้ยงได้ในไทยนี่แหละถูกไหม
ใช่เนื้อไทยนี่แหละค่ะแต่มันเป็นส่วนของเนื้อเหมือนเราเรียกแบบส่วนสันคอส่วนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ติดกับชายโครงเราก็จะมีความนุ่มอร่อยนะคะ
อ่าอ่าอ่า อ่า กับ
ที่เด็ดของเขาก็คือเรื่องของน้ำซุปเขาจะเป็นแนวแบบสมุนไพรเอายาจีนกับสมุนไพรไทยมาผสมกัน
อืม
แล้วมันลงตัวมันอร่อยมากน้ำซุปนะคะแม้ว่าจะไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อุ้ยแล้วเขาลวกผักในน้ำซุปเลยนะ
แบบนั้นเลยก็จะมี
ปกติเนี่ยอย่างบางร้านเขาลวกเส้นลวกผักอ่ะจะลวกในน้ำ
แยกต่างหาก
ที่มันใสๆนะเออน้ำในน้ำเปล่าอ่ะ
อะไรแบบนี้ อันนี้คือแบบนั้นเลยเพราะว่าเขาปรุงมาแล้วให้ตัวน้ำซุปที่มันมีเครื่องสมุนไพรจีนกับของไทยเนี่ยไปดับคาวดับอะไรแบบนี้แต่ไปเพิ่มความหอมของกลิ่นเนื้อ
เออ เออ อ๋อ กับ เออ
มันก็จะช่วยชูกันไปนี่เมื่อสักครู่นี้เนื้อโกเบ
อือหือ
ก็คือดิฉันสั่งมาเป็นหม้อไฟเลยจะได้กินแบบครบทุกอย่างที่มี
กับ
ยกเว้นเป็นตัวเนื้อโกเบนี่แหละที่จะต้องสั่งมาเพิ่มแล้วก็มีน้อยเพราะว่ามันเป็นเนื้อส่วนหายาก
อืม ครับ
บางวันถ้าคุณไปสายๆอาจจะหมดนะอาจจะไม่ทันได้กินนะคะก็ตัวนี้เนี่ยสั่งเป็นหม้อไฟก็จะมีเนื้อส่วนต่างๆนะมาให้ในหม้ออยู่แล้วนะคะก็มี
กับ
เยอะมากๆเลยมีหลายส่วนมากๆจะเป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
อืม
เนื้อสดอันนี้เนื้อสดเราต้องมาลวกเองเพิ่มนะคะแล้วก็มีเนื้อน่องลายมีลูกชิ้นมีขอบกระด้งมีไส้อ่อนมีม้ามและลิ้นวัว
อืมอืมอืม อ๋อ
เอามาลวกเพิ่มหรือว่ากินได้เลยแต่ว่าก่อนกินเนี่ยก็ต้องผสมน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มอย่างที่บอกที่เป็นสูตรพริกไทยดำของเขาที่เป็นสูตรเฉพาะเนี่ยที่เห็นในถ้วยนั่นนะคะ
ครับ อืม ฮะ
เขาจะเอาตัวพริกไทยดำไปโขลกกับสามเกลอ มันก็จะมีความแบบเผ็ดพริกไทยแบบเอกลักษณ์เฉพาะของพริกไทยแล้วก็
อืม เอาไปโขลกกับอะไรนะสามเกลอคือ
สามเกลอ สามเกลอก็คือพวกรากผักชีพวกอะไรแบบนี้ที่มันเป็นแบบเครื่องปรุงอยู่แล้ว
อ๋อ เออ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 
คุณไม่ทำอาหารคุณเลยไม่รู้จักสามเกลอ
ไม่ผมกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน้าช่องไงก็คือว่าเขา
<laughs> ไม่มี
เวลาจะทำน้ำจิ้มอะก็ต้องเอาเครื่องปรุงที่อยู่ในพวงเนี่ยมาผสมกันเองไงผมเรียนรู้จากคุณบีกำมราชนะ
ค่ะ <laughs> ว่าต้องใส่เพิ่มอย่างนี้ใช่ไหม
คุณบีกำมราชเนี่ยทำน้ำจิ้มให้ผม
อร่อยใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน
เอาโอ้โหแบบ เขาเรียกอะไรนะไอ้
น้ำส้มสายชู
น้ำตาลน้ำส้มสายชูน้ำส้มนั่นนี่น้ำผงน้ำปลาพริกป่นมาผสมกันผสมกันเองอ่ะ
พริก ค่ะ
อันนั้นผมว่าก็อร่อยแล้วนะ
งั้นคุณต้องลองร้านนี้เพราะว่าเขามีแบบอย่างที่บอกทีเด็ดว่ามันเป็นแบบสูตรพริกไทยดำ
อันนี้น่าจะแซ่บกว่าเดิม อืม อืม
ก็คือใส่เครื่องปรุงแบบนั้นแหละแต่คุณเพิ่มไอ้เจ้าพริกไทยดำเนี้ยลงไป
ครับ ของเขาด้วยนะ
ถูกต้องคือเอาไปจิ้มก็แซ่บก็อร่อยหรือถ้าเกิดว่าอยากได้ความนัวเพิ่มของน้ำซุปเลยเนี่ยก็คือใส่ลงไปในน้ำซุปเลยผสมลงไปเลยอะ
เอ อ อืม ฮะ เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
อะไรอย่างนั้นมันก็จะเพิ่มความนัวซึ่งมันแบบรสออกแบบเค็มนำแล้วก็เราสามารถใส่พวกน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ยปรุงอย่างที่คุณชอบได้เลย
<laughs> เออ เออ โอ
แล้วที่เด็ดของเขาก็คือพวกเนื้อของเขาอ่ะ
้ อืมอืมอืม
มันไม่ได้มาแบบบางๆมันมาแบบชิ้นหนานุ่มจุใจแล้วตุ๋นมาดีมากๆรสชาติมันเข้าเนื้อความนุ่มคือที่หนึ่งที่ชูเมื่อกี้มันคือเนื้อน่องลาย
ครับ อื ม ครับ
ปกติเขาจะแล่บางๆแล้วมีความกรอบแต่ของที่เนี่ยคือเขาจะแล่หนาและเน้นความนุ่ม
อืม อืม อ่า
หรือแม้กระทั่งลิ้นโอ้ที่ฉันชอบลิ้นมากดีชิ้นหนาๆมันนุ่มมันอร่อย
หล่อ อืมอืม
โกเบนี่ก็คือพลาดไม่ได้เลยเขาจะลวกแบบสุกมาเกือบจะสุกแล้วแหละ
ครับ
เราแค่มา ใส่ลงไปต้มอีกนิดนึงให้มันร้อนๆหน่อยแล้วก็กิน
อืม ถ้าเราลวกสุกเกินไปมันจะไม่เหนียวเหรอคุณ
มันจะไม่อร่อยไงมันจะต้องแบบว่าเหมือนสะดุ้งน้ำเบาๆก็พอแล้วแบบนี้นะคะ
เออ ใช่ โอ้คุณดู
อร่อยมาก
อ่ะเอางี้ดีกว่าถามเลยถ้าเกิดว่าจะไปกินแบบเมนูที่แบบเป็นเซตที่แบบได้พอรู้ว่าเออร้านเนี่ยสูตรเด็ดอะไรของเขาอ่ะ
ค่ะ
ให้มันครบถ้วน ต้องมีแบงค์อะไร
โอ้ยไม่แพงไม่แพงคือราคาทั่วๆไปเลยแบงค์แดงแบงค์แดง
แบงค์แดงแบงค์ แดงแบงค์ม่วงแบงค์เทา หรอ
แบงค์แดงก็อยู่แล้ว
ผมจะกินโกเบเลยนะ
มันก็มีเอาก็สั่งมาเพิ่มก็แล้วแต่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าโกเบก็ต้องแบงค์ม่วงเนาะถ้างั้นนะ
อาจจะเกือบเกือบอาจจะเกือบเกือบถ้าคุณสั่งอย่างอื่นมาเพิ่มอ่ะเส้นเส้นหมี่อะไรอย่างนี้แต่แนะนำให้กินกับเส้นหมี่นะคะข้าวหัวกินกับข้าวอีกอ่ะ
<laughs> เออ อืม อืมอืม หรอ
เพราะว่าเขาจะปรุงรสเส้นหมี่มาแล้ว
รอรอรอ
สักนิดนึง
อืมอืม
เพราะปกติเรากินเกาเหลาเรากินกับข้าวใช่ไหม
อืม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 
ร้านนี้แนะนำให้กินกับเส้นหมี่นะคะหรือถ้าเกิดว่าไม่กินเนื้อร้านมีแต่เนื้อหรือเปล่าหมูก็มีก็เป็นหมูกระเพราหรือหมูอะไรแบบนี้ไปนะคะหมูนุ่มมากอร่อยทุกเมนูเลยนะคะลองไปชิมกันได้ไปอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดดิฉันว่ามันดีจริงหรือเปล่าต้องไปลองด้วยตัวเองนะคะ
อืม ครับ อืม เออ อืม อืมอืมอืม
ร้านเนื้อตุ๋นน้ำแดงนะคะเป็นน้ำแดง5ดาวด้วยนะร้านอยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยค่ะใกล้กับซอยเพชรเกษม7ก่อนถึงสะพานตรงข้ามแยกท่าพระนะคะเปิดทุกวันเลยยกเว้นวันอาทิตย์ตั้งแต่ 9:30 นถึง 5 โมงเย็นไปลองกันได้เลยค่ะ
โอ้นี่นะฮะใครที่มีร้านดีร้านเด็ด ยังไงแล้วเนี่ย อาจจะ inbox มาหาทางคุณปุ๊กก็ได้เนาะ
ได้เลยค่ะ
นะครับเผื่อเราได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับบอกพิกัดของดีของเด็ดได้ตามไปชิมกันครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ